Mash it up, I stepping at the dance. Give me the thing I make me light it up.
กล่าวสวัสดีคนที่เล่น Minecraft ทุกคน พบกับผมช่อง พี เอ็ม ที วี วันนี้มาเล่น Minecraft นะครับ เออ ไม่น่าจะบอก วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย ประกาศชื่อช่องดิ
ฟังแล้วเดี๋ยวจะอึ้ง เดี๋ยวบอกจบคลิปแล้วกัน
<laughs> โอเค แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกดกับตะไคร้เพื่อกดติดตาม
เฮ้ย เฮ้ยมันมี texture pack ใหม่
เพื่อรับชมช่องอื่น เอ้ยช่อง เอ๊ะ พูดอะไรก่อนเราเนี่ย
ฮะ
ใครเป็นคนก็เอ็ดเลย
ไอ้ช่องมันมี texture pack ใหม่
ยำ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 พูดอะไรเราวะเนี่ย ไม่
ใช่
ไม่ใช่
ก็พอแล้ว
วันพัน คนละอันกันแหละ มา
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
รอนะฮะ
ที่นี่คือที่ที่อุดมสมบูรณ์อ่าอ่ากดออกไม่ใช่เฮ้ยทำไมทุกอย่างมันดำมืด
เฮ้ย อะไรเนี่ย เออ วิกดผิดไปแล้วผม อ่า วันนี้มาอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอด เวอร์ชั่น อะไรวะ
หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดห้าห้า
โอเค ผมจำไม่ได้ช่างมา
อ้าย ขุดบล็อกตายบล็อกเดียวที่เสียชีวิตเลย
ตอนแรกขุดไม้นะฮะ เพื่อเอาไปสร้างบ้านนั่นเอง เหมือนคนบ้าพูดเลย
ฆ่าตัวตาย
ไม่เพื่อนเรา
นะ
ไม่ เป็นไรเนี่ย
อืม เป็นคนอะไรทุกคนไม่ฉายาเลย
ไม่น่าถามเลย
โอ้ยตายแล้วว้า
ตายแน่ตายแน่ ตายแน่ ตายแน่ ตาย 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 ตาย
ฮะใครแช่ง
ใครพูดอะไรวะ ใช่เลยสร้างบ้านยังไงดิ
เอาเอาเอาตกน้ำ
สร้างบ้านไงดิ
ช่วยด้วย ตายตายแล้ว
จะตายเขาอ่ะ ไหน
มีขุดบล็อกลำบากมากรู้ไหม เฮ้ยตามจริงไม่ต้องขุดแล้ว เพิ่งมาขุดไอ้ตอนคิดได้
เฮ้ยกดผิด ไป หาที่ชั้นบ้านกัน
ว้าว อ้าวหลุด <laughs> ล้อเล่น ทุกคนตุ่มเจ้าจงออกไปซะ
ไม่นะ เออ โอเคครับ เพื่อนผมมันหลุดนะฮะ เดี๋ยวเข้าเกมใหม่แป๊บ ฮึ โอเคเข้าละ
อืมขุดต้นไม้ต่อ
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่วะเหมือนเดิมวะ เออไม้เราหาย แล้วเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
ขุดต้นไม้ต่อ
เฮ้ย เราอยู่ที่ไหน
เฮ้ยคุณวิ่งไปไหนน่ะ
ไม้เราหายไปไหนหมดวะ
เพราะว่านี่คือแมปใหม่
อ้าวเหรอ
แมปที่ผมเพิ่งเล่นไปได้เมื่อคืน
นี่แน่มันก็
อ่ะเลย
นี่
เอ้ยรู้ไหมข้ามีอะไร
นี่เออ เออ มีขวาน
มีดาบไม้
ไม่ นิทานเรื่องนี้ก่อนให้รู้ว่าอย่าไปตีคนอื่นตอนที่คนอื่นมีขวาน มันคนละอันกันแหละ ตืดตืดตืด ตุม
ลองไปดูในบ้านหนู
ตุมตุม ตุมตุม
ถึงมันจะเล็กแต่แต่หนูทำแบบเป็นตึกเลยอะ
ตรงไหนวะ
ตึกใต้ดินปกติตึกมันจะขึ้นไปแต่ตึกบ้านหนูมันลงไป
ตึก ตึกใต้ดิน
เออตึกใต้ดิน แต่มีแค่สองชั้นนะ
โอเคผ่านไปแล้วสี่นาทีนะครับไหนอยู่ไหนวะ
ลงไปเลยจะเจอบ้านหินอ่ะ
อ้าวกระดุด
โอ้
กระ
หัวทิ่มจี้
เนี่ย
ใช่ใช่ใช่เขาเขาเขา
โอเคเออเห็นละ
โอ้โหหิมะโคตรละเยอะเลย
เอ้ยถ้าเกิดไม่เอาไม้เอามาให้เราก็ได้นะไม่ได้ว่า
เออน้อย
ชิ เออแล้วก่อนครับอยู่ไหนวะ
ในบ้านนะครับ
จะปิด
<laughs>
อืมข้ามก่อน แป๊บแป๊บ เอาขวานเนาะเอาขวานไปตัดไม้เนาะ แล้วก็เอาขวานไปตีหัวแกเนาะ
เออ เราต้องการ
ไม่รู้ มี
โอ้โหในเกมเยอะมาก เล่นเล่นหนึ่งวันนะหนึ่งวันในเกมมาครับ
โอ้ยกดผิด เออว่ะแกกิน อิลูมินาติเอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิด
มาตั้งไหนเนี่ย
ลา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  เอฟเอาไก่ไหม
ไม่รู้
เอ๊ะ
แล้วเรามาอยู่ชั้นล่างได้ไง
ว่าไงไก่ ฉันจะฆ่านาย
คำถามคือ
ไม่
แล้วเรามาอยู่ชั้นล่างได้ไง
ไม่
ข้ารู้เจ้าผิด
เอ๊ะไก่ตาย ไม่ เออ ไปเล่นไก่ๆไป
ถ้าจะเล่นไปเล่นตรงนู้นไป ตรงนู้นเลย ไปแล้วอย่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
เฮ้ยหลงทางหลงทางไม่มีบ้านแล้ว
ข้อฉัน ข้อฉัน ให้ตายไปจาก นี่ก็พูดไปทั่ว
คุณดูไว้นะคุณดูผมนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
คุณดูผมนะ
เดี๋ยวเพิ่งดิ
คุณดูผมหันมาข้างซ้าย
อืม
หลับตา
หลับตา
หลับตาของคุณ
หลับแล้ว
ตาในชีวิตจริง
อืม
อ่ะหันหลังไป
ทำไมวะ
แล้วก็ จะพลิกว่าจะไปอะไรที่
อิลูมินาติอะ
หันมา
อะไรนะ
หันมา
ดึงอู้ไม่เนียนอ่ะ
เงี้ย
<laughs> เฮ้ยนั่นมันใช่ใช่หรือเปล่าแอปเปิ้ล
ว้าวแอปเปิ้ล
ฉันเขอ
ว้าวแอปเปิ้ล
อยู่ไหนวะ นั่น
คุณจำได้ไหมในภาษาไทยที่ทำให้ดูอะแอปเปิ้ลไม่ใช่ละ
แอปเปิ้ล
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 แอปเปิ้ลอังกฤษก็มี
พอเหอะ เออแล้วอันนี้มันเป็นฐานได้ปะ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลแล้ว
โอ้ยเย่โอ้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 เย่ ผมไม่ได้โรคจิตนะฮะ
โลกิต
บ้า ไปต่อไปทำอะไรต่อ เอ็ดไม่น่าตายเลยเลย
อ่า
ไม่
เจ้าหมูน้อย ไปละ
เพื่อนผมตายแล้วนะครับ ตายในเกมนะฮะ
ก็แค่เพลงร้องเล่นๆ
ไม่น่าตายเร็วเลย
เฮ้ย
ฮะ
อะไรขาวๆอ่ะกับคลิปด้วย
อิลูมินาติ
มีสีแดงๆด้วย
อิลูมินาติ
มีสีเขียวด้วย
อิลูมินาติ
มีสามเหลี่ยมด้วย
อิลูมินาติ
มีตาด้วย
ตึดึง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 
<laughs>
กลับไปหาเพนอิลูมินาติ อ้าวว่าไงแกะ เออเอาเอาแกะไปไอ้นี่วะ
ไปไหนอ่ะผมเด็กนอนสิครับ
งั้นเราฆ่ามันเลยนะ
โอเค
จะไปไหนแก
ไม่รู้ครับ
แม่
แหม อุ้ย
ทำอะไรบนนั้นอะ
วาร์ปขึ้นมาเจ๋งปะล่ะ เออเดี๋ยวเอาไม้ ไม่ขอผัก
เออแล้วไปหาหินก่อนแป๊บ
มันมีหินในหีมีแบบ เยอะจนขี้เกียจขุดแล้วอ้าย
แบตจะหมดเว้ย
แบตกี่เปอร์เซ็นต์อะ
สิบห้า เดี๋ยวชาร์จแป๊บนึง โอเค งั้นคลิปนี้ขอไว้แค่นี้ฮะ ถ้าอยากจะดู อี พี ต่อไปก็ กดซับสไครบ์
ไอพีดูปุ๊บอายมึงด่ากูทำไม
คนละอันกันแหละ
เปิ้ล
แล้วก็ไปแหละ แล้วก็